ใส่เกียร์ว่างย้ำย้ำคลัตช์ก่อน อ่ะ เออใส่เกียร์ถอยโอ้ใส่เกียร์เกียร์หนึ่งหนึ่งก่อนคืน เออ ให้มันได้รอบก่อนไปค่อยไป อ้าว เกียร์เข้ายัง เออ ให้ได้รอบบืดเหยียบอีกเหยียบ เหยียบอีก ให้รอบ ให้รอบประมาณพันห้า เออใส่เกียร์สองเลยเหยียบคลัตช์แล้วใส่เกียร์สอง เออ ไป ค่อยๆปล่อย เหยียบนี่เห็นไหมรอบเครื่องนี่ นี่รอบเครื่อง เลขหนึ่งคือหนึ่งพันเลขสองคือสองพันไปขี่พันครึ่งอ่ะพันห้าครึ่งก็เปลี่ยนเกียร์เลยเหยียบเหยียบปั๊บเปลี่ยนเกียร์เลย รอบพันห้า เออถึงครึ่งยังหนึ่งครึ่งยังหนึ่งครึ่งก็เปลี่ยนเกียร์
เดี๋ยวมอไซค์
เออ อ่า หนึ่งครึ่งแล้วเปลี่ยนเกียร์เลย เหยียบคลัตช์
อุ้ยรถใหญ่
เออ รถยนต์มาก็แอบแอบตรงนี้ก่อน แอบชิดซ้ายก่อน แอบแอบก่อน เออเหยียบคลัตช์ไว้ ก็ลดเกียร์ เกียร์มันสูงมันออกตัวมันจะดับเราก็ลดเกียร์ เหลือเกียร์หนึ่งไหม เกียร์หนึ่งเหยียบเบรกด้วยสิ อ่าเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกด้วยค่อยๆปล่อย ค่อยปล่อยคลัตช์ค่อยปล่อยเบรกปล่อยเบรกค่อยๆแล้วก็ปล่อยคลัตช์ให้มัน smooth กัน อ่า แล้วเหยียบคันเร่งหน่อย ให้มันได้รอบจะได้เปลี่ยนเกียร์สอง อ่าได้รอบแล้วเปลี่ยนเกียร์สอง อ่ะปล่อย เหยียบคันเร่งหน่อยให้ได้รอบ อ่า เปลี่ยนเกียร์สาม อ่า เหยียบ เปลี่ยนเกียร์สี่ดึงลงล่างเลย ดึงตรงๆลงล่างเลย เออ อย่างหยังขับง่ายกว่ารถกระบะ ประสบการณ์ที่คอยขับมา เปิดไฟเลี้ยว ดูกระจกซ้ายขวาด้วยมีรถหลังไหม ถ้าไม่มีก็เลี้ยวตีวงกว้างๆหน่อยถ้าไม่มีเพราะประตูเราเปิดไว้แคบ เหยียบเบรก เหยียบค่อยๆค่อยๆชะลอชะลอแล้วก็ใส่เกียร์หนึ่งเดินหน้าดูกระจกซ้ายขวามีรถไหม
ไม่
เออไม่มีก็ใส่เกียร์หนึ่งเดินหน้าก่อนจะใส่ลดเกียร์การลดเกียร์ต้อง ให้รถหยุดนิ่งก่อนถ้ายังไม่เก่งเราค่อยศึกษาเอาเองใหม่ อ่ะดูกระจกซ้ายขวาไม่มีรถก็ค่อยๆใส่เกียร์หนึ่งไป ดูกระจกแล้วเนาะไม่มีรถ ดูด้วย ดูกระจกซ้ายขวาว่าชนไหม ก็เหมือนขับรถกระบะออโต้นั่นแหละ เอ้ามีรถอยู่ข้างหลังทำไมเจ้าไม่เห็นน่ะ
มันเพิ่งมา
มา สำนี้พอไหมหรือเอาอีกรอบ
เอ่อขับโฟวินได้ไหม เอาโฟวินให้เป็นก่อน
เอา หกรอบเป็นแล้วโฟวิน
แล้วก็มันปล่อยคลัตช์ยังไม่อันนี้เลย